Yeah. No, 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 no.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เปิดคลิปกันในห้องน้ำเลยเพราะว่าเราจะ vlog ทั้งวัน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับไอพัชราภา Channel ค่ะ
วันนี้นะคะไอก็จะมีการจะไปถ่ายเสื้อผ้าให้แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ แบรนด์นี้แรงมากดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์นี่คือแบบสุดปังมากนะคะ
ไม่มีนะคะถ่ายในคาเฟ่คาเฟ่ใสๆเดี๋ยวมาดูนะคะว่าแฟชั่นของแบรนด์แบรนด์นี้เขาจะแบบแรงเผ็ดแซ่บขนาดไหนนะคะเริ่มต้นวันด้วย Veldent นะคะทุกคนสีที่อายใช้ตอนนี้จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ สูตรไทยเฮิร์บนะคะ ก็จะคือจะเป็นสูตรใหม่ของเขานะคะ มันจะมีความเจ้มจนขึ้นจากสูตรเดิมมากๆ ถ้าใครยังไม่เคยอ่ะจะหมดหรือเปล่า ก็ใช้แล้วรู้สึก fresh รู้สึกปากสะอาดขึ้นเยอะเลย ลืมแปรงลิ้นนะคะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนจ้า ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะที่โฟมล้างหน้านิดนึงนะคะโฟมล้างหน้าตอนนี้ที่ใช้นะคะ จะเป็น Lancôme นะคะอายกำลังทำการทดลองเอ่อสิบสี่วันเห็นผลอยู่นะคะ ก็จะมีตัวเซรั่มตัวนี้แล้วก็จะมีตัว Double Essence ที่มี เอ เอช เอ นะคะ แต่อายยังไม่ได้ใช้เพราะว่ามีการแพ้ครีมกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็
ให้ Lancôme กำลังเยียวยาอยู่ไม่รู้จะเยียวยาได้ไหมแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันที่คลิปแยกของมันอีกทีนะคะว่าใช้อันนี้สิบสี่วันแล้วเป็นไงบ้างนะคะ
แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ มาต่อด้วย Lancôme ตัวนี้นะคะ skincare routine ตอนนี้ก็คือมี Lancôme ตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็โฟมล้างหน้าของของเขานะคะ แล้วก็อาจจะมีแอบใช้เล็กๆน้อยๆสำหรับสิวบางประเภทที่ Lancôme ไม่สามารถทำได้แน่ๆอ่ะ มันเป็นสิวเฉพาะจริงๆ เดี๋ยวจะทำแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่าใช้อะไรคู่กับตัวนี้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่มันดีขึ้นไหม Lancôme เนี่ยสามารถเอาผิวที่เพิ่งแพ้อยู่ไหม วันนี้เหมือนจะเป็นวันที่เจ็ดแล้วมั้งหกวันที่หก แล้วนะ อยากรู้ว่า Lancôme ตัวนี้มันใช้แล้วแพ้ไหมนะคะ ถ้าใช้แล้วไม่แพ้จะได้ซื้อต่อไป <laughs> เนี่ยไอว่าเจ็ดวันมันน่าจะเห็นผลแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตในอันนี้เต็มๆนะคะ ผมไอตอนนี้นะคะโอ้ยยุ่งไปหน่อยไอจะพกเนี้ยไปด้วยทุกที่เลย ถ้าออกต่างจังหวัดก็จะใช้ เพราะว่าใช้ง่ายใช้คล่อง แล้วก็ไม่ต้องมาหาที่เสียบปลั๊กเพราะมันไร้สายไอแดนเขามีกระเป๋าแบบนี้มาให้เลยนะสายชาร์จชาร์จของตัวเองนะคะ เป็นแบบนี้เลย ว้าว วันนี้ทำผมไปแบบเบาๆเนอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะทำผมให้เราอยู่ดีนี้เราก็จะจะฟูๆประมาณนี้นะคะแต่ไอก็จะหวีก่อนเลย แค่อันนี้แหละหวี เปิดไปที่สองร้อยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นแบรนด์ของเป็นอยู่ในเพจนะคะ ใน ไอ จี ก็มี เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ทิ้งเพจอะไรไว้ให้ใต้ description box นะคะ ของ Two Sister นะคะ
เมื่อรอจนเครื่องร้อนแล้วนะคะ เราก็จะหวีผมเลยนะคะ ใช้ความร้อนนี่แหละหวีนะ มันจะได้ไม่ฟู
ก็ตรงนี้ยกโคนนะคะ เพื่อให้หน้าเปิด ก็ตรงนี้ก็ยกโคนหมดเลยนะคะ เพื่อให้หัวไม่แบน จริงๆไม่ควรเปิดพัดลม <laughs> เนี่ยมันก็จะวุ่นวายแบบนี้ ดี อันนี้คือเปิดอยู่สองร้อยด้วย ที่ที่ชอบแบบนี้เพราะอันนี้แหละ มันทำได้หลายอย่าง แล้วก็แบบไม่ร้อนด้วย ปกติก็จะใช้เอ่ออีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นหนีบๆ แล้วก็ม้วนๆเอา แต่ว่าอันนั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะแบบทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย จับม้วนไปม้วนมาค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ถ้าเวลาไปไหนก็จะใช้ตัวนี้มันก็จะง่ายกว่า เพราะมันก็จะได้แบบ สะดวกต่อการพกพา ข้างหลังก็จะยกโคนตรงนี้นิดนึง เพราะว่าหัวตรงนี้มันชอบแบนนะ แล้วก็จะแบบยกสูงขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ แค่นี้พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ
Yeah. Traveling over the seas, nobody could love me the way that you hit me up. You was just older than me, but that was okay because I could just keep it up. I move fast, but you always was keeping up. Ignore red flags, they was just creeping up. This isn't coming for me, the way that you would sweep me up. Off my feet, off my feet. Like you want all of me, all of me. Want all of my heart, I might give it up. Just promise me you will not.
Last night, I got a call. Had a feeling it would all be gone. Put my things in the carry-on, and I made it out the hills by the cusp of dawn. Scary movies, I'm prepared for all. Grandma, grandma, and some serious.
I've been winning like I found the perfect cheat code. Social distance, shawty, don't get close to people. Had a lot of problems, but I couldn't keep 'em. I've been on a so big to wipe out lethal. Switch it up, ayy. Take it slow, take it slow. Bring it back, bring it back.
Yeah. No, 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 no.
She crazy, I like it. Get under my skin, baby, let me tuck you in, put you to sleep right. Persuasive, enticing, running.
Not willing to play the fool, need you to cut me loose, yeah. All of the time I spent, wasted it all for you, yeah. You never had the commitment, lied to my face when you said you were different. I know who you really are, you sold me a dream and you tore it apart.
Yeah. Traveling over the seas, nobody could love me the way that you hit me up. You was just older than me, but that was okay because I could just keep it up. I move fast, but you always was keeping up. Ignore red flags, they was just creeping up. This isn't coming for me, the way that you would sweep me up. Off my feet, off my feet. Like you want all of me, all of me. Want all of my heart, I might give it up. Just promise me you will not rip it up. Cause I have been hurting them love games before. I don't wanna play them no more. Previously a player would have been the right name for me. But you've been showing me.
Let go, baby. Back on the grind. Don't shake my shine. You could do me wrong.
My head, head, head. Tell me things you never said, said, said. Don't want this love, I've had enough. I gave you up. I'ma let you go, let you go.
Really doesn't matter when I split, 'cause my heroes ain't making it past twenty-six. Really doesn't matter if you